ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ มาอยู่กับซีกันนะคะ วันนี้นะคะซีจะมาสอนลงสีในโปรแกรม sai นะคะ บางคนอาจถามว่าทำไมไม่อัดในคอมเลยอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือประมาณว่า คือจะอัดก็อัดได้หรอกนะ แต่ว่า คือเราตัดต่อไม่เป็นไงด้วยความกากทั้งหมดมารวมกันก็เลยตัดต่อไม่เป็น นะคะ ก็เลยขออัดแบบนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ก็วาดดวงตาไว้ก่อนเลย อันนี้เราใช้เมาส์หนูนะ แล้วก็เนี่ย เพิ่ม layer ขึ้นมานะคะ กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เพิ่ม layer มาปุ๊บ แล้วคืออันเนี้ยเนี่ยเราอะทา skin tone ไว้ก่อนแล้วหรือเปล่า เขาเรียกว่า layer skin tone หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ก็เสียงรบกวนเยอะหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็โอเคนะ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ เนี่ย เราก็ ใช้ airbrush นะคะ ใช้เป็นสีเทานะ ใช้ airbrush เนี่ย ทาไปประมาณนี้เลย ทาแถวๆด้านบนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหม ด้านบนเนี่ยเน้นเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วด้านล่างก็ คือเสียงเบาขอโทษนะ ด้านบนเนี่ยเน้นเข้มๆ ด้านล่างก็ค่อยๆจางลงมาเนาะ โอเคก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ ต้องเอา layer เลื่อนมาใส่ layer ขั้นที่หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวนะเรา ใช่ค่ะ เอา layer เนี่ยเลื่อนขึ้นมาใส่ layer ขั้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็กลับไปหน้า layer skin tone แล้วก็ลบเลยค่ะ สงสัยอะไรถามใต้คลิปได้เลยนะ โอเค แล้วเราก็จะได้ สีแบบนี้ใช่ไหม แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้ <laughs> skin tone อีกแล้วนะ ใช้ skin tone นะคะในการ คือ ใช้เอามาแต้มแต้มอะใช้ skin tone มาแต้มแต้มเนาะ เพื่อเวลาที่เราระบายสีในตาเนี่ย จะได้ไม่ออกนอกเส้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คืองานนี้ต้องใช้ความ คือการวาดรูปเนี่ยมันต้องใช้ ในความใจเย็นหน่อยนิดนึงเนาะ แล้วก็ใช้ความปราณี ก็คือ แล้วตรงไหนที่เกินมาเราก็ลบเนาะ คลิปยาวก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคก็ลบ เดี๋ยวนะ ขอตัดคลิปนะคะ โอเคนะคะ พอได้ layer ในตาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม โอเคค่ะ แล้วหลังจากเนี้ย เราก็จะมา ไปที่ปากกานะคะ แล้วก็เติมสีไปเลย สีตาที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นสียอดฮิตเลยที่ลงสีตาแล้วสวย ก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ ก็จะมี2สีนะที่ลงสีแล้วสวยก็คือสีฟ้ากับสีชมพูนะ จะเป็นสียอดฮิต ก็ให้ใช้สีฟ้าก่อนนะคะ แต่วันนี้เราจะระบายสีฟ้าเนาะ แล้วก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก ให้ใช้สีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ทาลงไปเลย
That we're meant to be.
นี่ ก็พอทาแล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ เพิ่มสีเข้มขึ้นมาอีกค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ
We're meant to be.
ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ปรับขนาดให้น้อยลงมาเนาะ
I want you to show me
โอเค แล้ว ก็ ปาดแบบนี้
how to get to know
ไม่ใช่ปาดสิเขาเรียกว่าอะไร
someone like you,
ทำจุดเล็กๆ
someone like you.
ทำวงรีเล็กๆ เหมือนให้ต่อกันหลายๆวงอะ
I want you to know me, 'cause I know then you'll see
ไม่รู้ว่า <laughs> จะเข้าใจไหมนะ ก็คือถ้าสอนไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ
we can be true, we can be true.
ก็ทำซ้อนกันให้มัน
I want you to see what
ต่อๆกันนะคะ ใก ล้ๆกันอะไร
I see in us. Something so real, something so real.
อันนี้ก็คือชั้นแรกเสร็จแล้ว แล้ว ก็มาทำเป็น
I want you to see that
ชั้นที่2นะ คะ
this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow
ก็คือมันจะมีหลายแบบนะในการลงสีตานะคะ
without trying, without trying?
ก็แล้วแต่แนวที่เพื่อนๆชอบเนาะ แต่ว่าวัน นี้เราจะมาสอนนี้ก่อน
And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
โอเค ชั้นที่2 เสร็จแล้ว ตามด้วยชั้นที่3ค่ะ ชั้นสุดท้าย กล้องหลุด
That we're meant to be.
ตามด้วยชั้นที่3 นะคะ
We are, we are.
แสงรบกวนออกจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วปุ๊บ
We're meant to be.
จะได้แบบนี้เนาะ แล้วหลังจากนี้ก็ไปที่ Airbrush ค่ะ แล้วก็เพิ่ม
That we're meant to be.
layer ใหม่อีกแล้วนะคะ เพิ่ม layer ใหม่ปุ๊บ ใน layer ใหม่เนี่ยเราก็ไป Airbrush ใช่ไหม แล้วก็ปรับสี เข้มขึ้นอีกเหมือนเดิมค่ะ
We're meant to be.
ปรับสีให้
We've both been there before.
เข้มขึ้นเนาะ ก็
When a love shuts the door, it's a losing game.
ทา ลงไปเลย ทาก็อย่างที่บอกนะคะว่าด้านบนเนี่ยเข้มๆแล้วด้านล่าง
It's a losing game.
ก็เริ่มอ่อนลงมา
But this time it's more than another love war. This ain't the same.
แล้วก็ปรับสีให้เข้มขึ้น อีกค่ะ
This ain't the same.
ปรับสีให้เข้ม
They say love heals all.
ขึ้นอีก แล้วก็
It makes it all alright.
ด้านบนเข้ม ด้านล่างอ่อนลงมา
In time,
เข้มขึ้นอีกแล้วค่ะ แล้วก็ด้านบนเข้ม
in time. My heart still feels the breaking, but you make my world so bright.
ปรับสีอีก ปรับสีอีกไป เรื่อยๆตามความ เลย
Feels so right,
นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้ เลย
it feels so right.
โอเคนะคะ หลังจากนี้เรา ก็
And how will we ever feel that what we've got is real?
ไปที่ Paint แล้วก็
There's no denying, there's no denying.
ไปที่สีขาวนะคะ สีขาว โอเค
And how will we ever see if we are meant to be?
เฮ้ย ที่ สีน้ำเงินก่อน
It's terrifying,
เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆ ไม่ต้องอะไรมากอะไร
it's terrifying. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying?
แล้วก็ตอนนี้ก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย
And how will we ever see
เพื่อนๆจะตกแต่งอีกก็แล้วแต่เลยนะ จะเพิ่มสีอื่นลงไปด้วยก็ได้ยกตัวอย่างเช่น สีม่วงอะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มเป็นรูปหัวทรงหัวใจอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ
That we're meant to be.
โอเค
We are, we are.
ใครจะ เพิ่มจุด
We're meant to be.
ใครจะเพิ่มจุดอะไรลงไปก็ได้ค่ะ
That we're meant to be.
โอเค นะคะก็
We're meant to be.
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาเพิ่มในตาสีขาวนะคะ ในตาต้องสีขาว
I want you to show me
ไปเลย สีขาว สีขาว
how to get to know
โอเค
someone like you, someone like you.
ในตาสีขาว
I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true.
ขาวนี่ก็คือต้องขาวจริงๆนะ
I want you to see what I see in us, something so real,
เดี๋ยวนะทำไมสีขาวไม่ออก
something so real. I want you to see that this is a love
ช่างมาเถอะ <laughs>
that we both feel, that we both feel.
โอเคเดี๋ยวนะ ก็คือใครจะเพิ่มแสงลงใน
And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying?
โปรแกรมเอ้ย ใครจะ เพิ่มแสง ก็ได้นะคะ โอเคสีขาวสีขาวสีขาวก็ได้
And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying,
โอเค นี่ในตาสีขาวเนาะ
it's terrifying.
โอเคค่ะ ก็แล้วก็ไปที่ skin layer skin tone นะคะ
That we're meant to be.
แล้วก็ ลบออก
We are, we are.
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ How to I ครั้งนี้นะคะ
We're meant to be.
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะ
That we're meant to be.
ก็ ขอบคุณสำหรับ 400 Subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จีก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ